สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาแชร์วิธีการแชร์วิดีโอที่เราบันทึกไว้เมื่อสักครู่นี้ในมือถือนะครับ แชร์ไปยังแอปอื่นนะครับ ให้คุณลูกค้าเปิด DMSS ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้ามาที่เมนูฉันนะครับ มุมขวาล่างเนี่ยครับเมนูฉัน แล้วก็มาที่ไฟล์ของฉันครับ ก็จะเห็นวิดีโอที่เราบันทึกไว้นะครับ ทั้งหมดครับ ข้างๆกันก็จะเป็นรูปภาพนะครับ ก็สำหรับลูกค้าต้องการที่จะแชร์วิดีโอ ไปยังแอปอื่นนะครับ ก็เลือกปุ่มดินสอมุมขวาบนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกที่วิดีโอที่ต้องการแชร์หนึ่งครั้งนะครับ ผมจะเลือกวิดีโอบนสุดครับ ก็จะเห็นลูกศรสีฟ้าขึ้นมานะครับ จากนั้นมุมซ้ายล่างเลือกปุ่มแชร์นะครับ แชร์ไปยังแอปเขียวแอปฟ้าได้เลยนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนในการแชร์วิดีโอ ที่เราบันทึกไว้ในมือถือไปยังแอปอื่นนะครับ ไปลองทำกันได้เลยครับ